สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2560 นะครับ ก็เริ่มด้วยตัวแรกนะครับก็เป็น อัปเดตนะครับในตัวของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือตัว BH นะครับในช่วงของไตรมาส 2 นะครับจำนวนผู้ป่วยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยคาดว่ารายได้จากกิจการโรงพยาบาลเนี่ยจะลดลงทำให้รายได้จากกิจการโรงพยาบาลเนี่ยลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับจากจำนวนผู้ป่วยที่ยังชะลอเข้าใช้บริการจากการเป็นช่วง low season ของอุตสาหกรรมนะฮะกอบกับผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าตะวันออกกลางก็ทำให้จำนวนผู้เข้าใช้บริการน่าจะยังคงลดลงต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนๆนะฮะก็ส่งผลให้ภาพรวมในครึ่งปีแรกเนี่ย ยังซบเซาอยู่นะครับก็คาดผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับโดยคาดผลการดำเนินงาน จะปรับตัวดีขึ้นนะฮะเนื่องจากการเปิดใช้พื้นที่ส่วนขยาย OPD นะครับอีกทั้งก็ยังได้เปิด บริการรักษาด้วยเครื่อง Relax Smile นะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะฮะซึ่งจะเปิดใช้งานตั้งแต่ไตรมาส 1 คาดจะมีผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการสูงขึ้น Q on Q นะฮะทั้งนี้นะครับบริษัทยังคงกลยุทธ์รักษาโรคร้ายซึ่งมีมาร์จิ้นสูงนะฮะโดยรวม น่าจะยังทำให้กำไรสุทธิในปี 60 เนี่ยโตต่อเนื่องได้นะฮะก็ยังคงประมาณการกำไรปี 60 นะครับว่าจะเติบโต 3.4% year on year มาอยู่ที่ 3,749 ล้านบาทนะฮะแต่ก็ปรับลง สมมุติฐานนะฮะของตัวรายได้กิจการโรงพยาบาลลง 3% นะครับ มาอยู่ที่ 17,586 ล้านบาทนะฮะหรือลดลงประมาณสัก 1.5% เทียบ year on year คาดการณ์อัตรากำไรขั้นต้นจะดีขึ้นนะครับเนื่องจากการรักษาโรคร้ายที่มีมาร์จิ้นสูงส่วนแผนการขยาย capacity เองเนี่ยยังเป็นไปตามกำหนดการเดิมก่อนหน้านะฮะแต่ในส่วนของ IPD บริษัทคาดจะขยายห้องตรวจ ICU 2 แล้วก็สร้างห้อง ICU 5 ใหม่นะฮะรวมทั้งเพิ่มเครื่องตรวจวิจัยโรคนะครับแล้วก็ปรับปรุงตกแต่งห้องคนไข้ให้ ปรับปรุงห้องคนไข้นะครับ แม้จำนวนผู้ใช้บริการจะอ่อนตัวลงนะฮะแต่ทว่าการเน้นรักษาโรคร้ายน่าจะช่วยหนุนให้กำไรสุทธิขยายตัวต่อเนื่องนะฮะ year on year นะครับเราจึงยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะครับ โดยให้ราคาพื้นฐานของตัว BH ในปีนี้เนี่ยอยู่ที่185 บาทนะครับ คาดการณ์ผลประกอบการของตัว LPN นะครับก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1เนี่ยจะลดลงถึง 56% เทียบ year on year นะครับโดยยอดจองในไตรมาส 1นะครับเพิ่มขึ้น 125% นะครับ Year on year นะครับ เพราะได้มีการเปิดโครงการใหม่มากขึ้นนะฮะจาก 2 โครงการมูลค่า 3.9 พันล้านบาทในปีก่อนเป็น 4 โครงการมูลค่า 5.2 พันล้านบาทนะครับ โดยที่อัตราการขายนะครับก็ดีขึ้นจาก 35% เป็น 58% โดยโครงการใหม่ที่บางนาและมักกะสันมีการขายที่ดีนะฮะยอดจองสะสมนะฮะในไตรมาส 1นะครับคิดเป็น 25% ของเป้าที่ 20 พันล้านบาทนะฮะคงต้องรอดูการขาย 3 โครงการใหม่ในช่วงของไตรมาส 2นะครับมูลค่ารวมเนี่ยอยู่ที่ 3.1 พันล้านบาทนะครับยอดจองปีนี้จะช่วยเสริม รายได้ในปี 61 นะครับเพราะล่าสุดเพิ่งมี backlog รอโอนในปี 61 เนี่ยอยู่แค่ 2.1 พันล้านบาทนะครับทางบริษัทกำลังผลักดันรายได้กลับมาเติบโตในปี 61 นะฮะจากปีนี้ที่คาดหมายนะฮะที่ 10 พันล้านบาทหรือลดลงไปถึง 25% เทียบ year on year นะครับ backlog จากปีก่อนยกมาโอนแค่ 1.7 พันล้านบาทนะฮะในไตรมาส 1 นะฮะแต่ก็สามารถขายสต็อกใน 1Q60 ราว 2,000 ล้านบาทนะก็ทำให้ คาดว่ายอดโอนในไตรมาส 1 นะครับจะอยู่ที่ 2.3 พันล้านบาทนะฮะลดลงไป 45% นะครับ year on year นะครับ margin ดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะแต่ก็คงมีรายจ่ายนะฮะการตลาดจากการเปิดโครงการใหม่นะครับทำให้เราคาดว่ากำไรในไตรมาส 1เนี่ยจะปรับตัวลดลง 56% เทียบ year on year มันมีกำไรอยู่ที่ 312 ล้านบาทนะครับ ทางฝ่ายคงประมาณการกำไรปี 6061 ของ LPN ไว้นะครับโดยคาดว่าจะลดลง 33% นะครับในปี 60 แล้วก็เพิ่มขึ้น 1% ในปี 61 โดยการขายโครงการบ้านใหม่น่าจะส่งผลดีปีหน้านะครับแต่ถ้าว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ซื้อขายบน PE ที่สูงถึง 12 เท่าในขณะที่ความชัดเจนของการเติบโตยังไม่มากนะครับจึงยังคงคำแนะนำขายนะฮะตัว LPN โดยให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 8 บาท SMT นะครับก็คาดกำไรในไตรมาส 1 จะเพิ่มขึ้น 4% เทียบ year on year นะครับโดยคาดการกำไรในไตรมาส 1 จะออกมาอยู่ที่ 39 ล้านบาทนะครับก็มาจากงานใหม่ที่มี margin ที่ดีขึ้นนะครับโดยแนวโน้มการดำเนินงานนะครับ ในแง่ของรายได้นะครับ โทษทีฮะแนวโน้มการดำเนินงานนะครับจะเติบโตได้จากการผลิตสินค้าใหม่ที่มี margin ที่ดีกว่าสินค้าเดิมนะฮะก็ส่งผลให้ margin เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 16% นะครับแต่การยกเลิกการผลิตสินค้ากลุ่ม Hard Disk Drive นะฮะก็ส่งผลให้ยอดขายเนี่ยลดลงไป 41% เทียบ year on year นะครับมามีรายได้อยู่ที่ 723 ล้านบาทอีกทั้ง จากการผลิตสินค้าใหม่เพิ่มนะฮะก็ส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทั้งจากการวิจัยพัฒนาสินค้าใหม่นะฮะแล้วก็จำนวนพนักงานรองรับการเติบโตรวมถึงดอกเบี้ยจ่ายที่เพิ่มขึ้นจากมูลหนี้ที่สูงขึ้นนะครับ การตั้งสำรองก็ยังคงกดดันนะฮะการดำเนินงานอยู่นะครับโดยการตั้งสำรองหนี้สงสัย หนี้ศูนย์นะฮะของลูกค้า Set Top Box นะฮะมีการตั้งไปเพียง 25% ของมูลหนี้ทั้งหมดรวมถึงการตั้งด้อยค่ากล่อง ด้วยนะครับขณะที่ในไตรมาส 1 ปี 60 เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะต้องมีการตั้งสำรองเพิ่มอีกหรือไม่นะฮะซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผล ต่อการลงทุนนะครับ แม้คาดว่าการดำเนินงานของ SMT นะฮะจะกลับมาเติบโตก้าวกระโดดอีกครั้งนะฮะจากแผนการ ดำเนิน ธุรกิจที่เปลี่ยนไปจากการรุกไปสู่สินค้าที่มีมาร์จิ้นสูงนะฮะเพื่อสร้างกำไรให้บริษัทแต่ทว่าการ ตั้งสำรองที่มีอยู่นะฮะยังเป็นปัจจัยถ่วงต่อการลงทุนในหุ้นดังกล่าวนะครับโดยในราคาปัจจุบันนะครับเราแนะนำแค่เพียงถือนะฮะสำหรับตัว SMT นะครับโดยให้ราคาพื้นฐานในปี 60 เนี่ยอยู่ที่ 6.60 บาทนะครับ ก็จบในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันครับ